<coughs> อ
<chuckles>
ืม กินหยัง
กินข้าวเที่ยงค่ะ
นี่ กินง่ายแท
ทอดปลาอี้ฮื้อกับปลาทูเค็ม
เอาใหม่เอาใหม่
นี่
ปลาหยังเดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้องเพิ่นบ่รู้จักนำ
ปลาหมึกแห้ง
เออ ปลาอีฮื้อเพิ่นว่าไทขอนแก่น
<chuckles> แจ่วปลาร้ากับปิ้งตับ
<chuckles> บ่กิน
แต่ว่าอยากกินอันนี้
<chuckles>
มากิน
บ่กิน
อุ้ยอันนี้แหม
กินปลาทูเค็มติ
ปลาทูเค็มกับบ่เค็มปานใดดอกหอมหอมปลาทูหอม
อื
นี่โว้ย
ม อื
อือหือ
ม
ใส่ใบมะกรูดด้วยค่ะ
เห็นว่าก็เอิ้นแหน่
อืม
เอิ้นพี่เอิ้นน้องเพิ่นนำแหน่ มี มิดซีรีส์บ่ให้เอิ้นเพิ่น
มาเด้อค่ะ
<chuckles> โอ
กินข้าวนำหลันเด้
้ย
อข้าวมันเต็มปากอยู่ก็เลยบ่กล้าเว้า
แนวแพง แพงปลาทูเค็มบ่นี่สาวหลัน <chuckles> สาวหลันแพงปลาทูเค็มติ <chuckles>
หิวข้าว
กินข้าว
พักเที่ยงแล้ว
อื
อืม
ม
แต่ว่ามักส้มๆเค็มๆ
เฮ็ดงานมาเมื่อยเมื่อยเนาะ ได้กินจั่งซี้เนาะ
แม่น
อืม
สุดยอดแล้ว อันนี้เดี๋ยวสิส่งไปให้ยายนำ
อืม
ปลาอีฮื้อกับปลาทูเค็ม
อืม
อืม สวรรค์บ้านนา อืม ซิมบ่ใส่ฮอดถ้วย
เอ้า
ไปอั่นได้นำมานำอั่นนี่แหมอยู่อั่นข้างหลังนี่แหมหม้องทางออกประตูหลังเรานี่แหม
อืม อืม อืม
แซ่บบ่ต้องเอาหยังมาแลกเพราะว่าหลันบ่แลก
แลกบ่
อืม
พิซซา
อืม
<chuckles>
แต่ว่ายามอยากก็สิแลกอยู่แต่ว่า
บ่ ถ้ามันแท้ผู้สาวเขาก็สิอยากกินแบบว่าอยากกินพิซซาเนาะ
พี่บ่เอาลงได้บ่
อยากกิน เค เอฟ ซี เนาะ อิหยังจั่งซี้นะ
เขินพี่ๆอะ
สุณิสาอยากกินหยังเกาะ ปลาทูเค็ม
อืม
แจ่วปลาแดก
อืม
อืม
ทอดปลาอีฮื้อ
ก็สิแบบว่าเรากินมาแต่น้อยเนาะ มันก็สิแซ่บของเราล่ะ
แม่น
พิซซาอิหยังจั่งซี้ก็อยากแหน่อยู่
อืม
บ่แม่นบ่อยากเลย
อืม
ก็มีแหน่
จ้ะ
แต่ว่าคันแล้วจากนั้นแล้วก็คือเก่า
อืมบ่อิ่ม
<chuckles>
มันอิ่มแล้วมันบ่ได้ครับ
อืม
แซ่บ
คือสิบ่ต้องบรรยายดอกว่ารู้สึกว่าจั่งใด
แม่น
<chuckles> เบิ่งจากท่าจ้ำแล้ว
อารมณ์แบบว่าประมาณว่าคิดฮอดนากินข้าวไปกินข้าวอยู่นาอยู่ไร่เรานี่แหม
อืม
ตาลำไยพาไปนาจั่งซี้
ยามไปเสียหญ้าเสียหยังจั่งซี้แม่นบ่
อืม ก็ต้องเป็นอาหารแบบนี้มันจั่งสิบ่บูดบ่เน่า
อืมอืมอืม
อืม อาหารแบบมันก็บ่เน่าคือกันล่ะแต่ว่าแบบนี้มัน โอ๊ย คิดอยากเนาะคันเราอยากมันก็แซ่บ
<chuckles> ปลาแดกเขาพาจ้ำเดะ เขาบ่ให้คุ้ย
มันสิเบิดไว
มันสิเบิด <chuckles>
มันบ่เค็มปานใดของเราอะ
อืม
อืมไม่ว่ากินตับ
กินบ่บัดนี้
แต่ว่าบ่กิน
<chuckles> เอ้า เท่านี้ซะเนาะ
หิวคือกันบ่
อืม
ตากล้องก็หิวบ่จ้า
เซาซะ พอซะ ปลาหยังเกาะ
ปลาอีฮื้อแห้งปลาหมึกแห้งแล้วแต่บ้านใดเอิ้น
<chuckles> อืม
บ้านเราโอ๊ยยายพาว่าเนาะ
อืม
ยายว่าปลาอีฮื้อแต่ว่าตอนที่เราเป็นเด็กน้อยเวลาที่นั้นน่ะยายเอาปลาอีฮื้อแห้งไปยายลันแบบเขินเดะ
อืม
เขินหมู่ว่ามันกลิ่นมันแรง
อ๋อ
แต่พอเราโตขึ้น
หอม
หอมแซ่บ
เออ
ไม่ได้มีความบ่เขินอะ
อืม
เราเป็นจั่งใดเราก็เป็นจั่งซั้นล่ะเราเป็นผู้สาวบ้านนอกเราก็เป็นผู้สาวบ้านนอก <chuckles>
อ้าว น้องก็มีความสุขคือกันนั่นล่ะ
กินไปอยากหยังก็กินอืม
ใบบักกูด
ใบบักกรูด
มี
แซ่บๆบ่ยังเบิดแล้ว
ยังบ่น้อ <chuckles>
บ๊ายบายค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
อืม อืม